เช้าวันใหม่นะครับ กับการทำงานของเรานะครับ นี่อ้าวเปิดฉากเลยกล้วยสุกๆนะครับ วันนี้ก็ต้มปลานิลนะครับผม วันนี้ต้องขอบพระคุณ คุณแม่ FC ที่ผู้ใจบุญนะครับ ผมขอบพระคุณคุณพี่กิ่งฟ้านะครับ ที่ สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ กับการทำงานของเรานะครับ นี่อ้าวเปิดฉากเลยกล้วยสุกๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับโชคๆมันๆเด้อคุณแม่เด้อลอดทองสร้างนะครับ ลูกหลานลอดทองสร้างบ่
มันว่าเฮ็ดหยังให้ลูก
99 บาทดอกไม้คู่หนึ่งครับ
จับเร็วจับเร็ว
กลัวหมาครับผมคำหมื่นกลัวหมา
จับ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 น้อยๆจับน้อยๆจับน้อยๆเอาเร็วๆจับน้อยๆเร็วๆ มันยังขาอยู่มือมันทันดี เออ จับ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 เร็ว
วางไว้ก่อนนี่วางแล้วเห็นไหม
อ่า
เศร้าเลยนะ
ให้เลยครับให้เลย
กำลังยำเอากลัวทำไมเนี่ยกำลังยำอ่ะ
มันกินกล้วยนี่ได้อยู่คนยังงงอยู่
ว้าย
มันจะล้าง
กล้วยกำลังยำอยู่วันนี้มา
เก็บเก็บเก็บถุงเก็บบุญเก็บเอาใส่ง่วงเลยครับเอาใส่ง่วงเลย
เอาสินบายลูกโอ้บายบายเอาสินเอาเงินแม่ลูกมา
เอาใส่ง่วงเลยครับเก็บถุงเก็บ
เอาเงินนี่แม่เอาให้ว้าย
<laughs>
เอาเงินเอาให้แม่จับใหม่นี่แม่
มาพาไปตลาดที่ไหเอาช่างช่างเป็นสิแม่ไหเอาช่าง
ครับขอบคุณครับผมโชคโชคมันๆครับ
บายแม่ลูกบายแม่
เอาบายมึงจับบึงครับ ครับขอบคุณครับโชคโชคมันๆเด้อคุณแม่เด้อคุณยายบ่สร้างรถน้ำมนต์บ้านเนี่ยบ่ เอาสร้างเป่าน้ำมนต์ใส่บ้านใส่เฮียนให้เด้อแม่เด้อ ครับขอบคุณครับ
หมดทุกข์ให้หมดโศกให้หมดโรคหมดภัยหมดขี้เดียดจากไรสิ่งบริปัดเป่าไปเด้อขอโศกขอหมาน้ำพญาสัตว์ใหญ่ได้อบัดนี้ขอโศกปีใหม่ได้อบัดนี้ลำลำรวยๆเด้อ
นี่นะคะ
มา
เราเดินมาเรื่อยๆก็มาเจอคุณน้าท่านนี้นะคะ
อร่อย บ่ต้องเฝ้านะครับเด้อจำทองนะครับยังเด้อบัดนี้พุทโธอยู่หลัง้ธรรมังอยู่หน้าผู้ผาอยู่กลางฟ้าปางอยู่กับพระเจ้าอยู่หัว
อยากลอดท้องคำหมื่นอีกแล วนะคะ
พุทโธพุทธัสจำจัดออกไปเสนามณฑลจะเข้ามาใกล้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพีเดือดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าออกไป ให้มีโศกยังไงคือพญาสร้างมายืนหน้าบ้านหน้าเฮือนให้คำให้คุณลำลำรวยๆเด้อเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้าเฮือนดวงแห้งตลอดปีให้ดวงดีตลอดไปได้อบัดนี้นะมาปะทะนะโมพุทธายะเรียบร้อยแล้วครับ จับมึงโลดจับมึงโลด
นี่นะคะลอด3รอบก็เป็นอันพิธีเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่ๆโอ้ยคำหมื่นกับควานของเราเริ่มยิ้มได้แล้วนะคะแม่ๆ
ลำลำรวยๆ
นะคะ
ไม่อยากได้แม่นหังแม่งามเลยใส่ได้บ่จ้า
พอเสร็จพิธีนะคะ คำหมื่นก็จะเดินต่อนะคะแม่ๆ ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆสำหรับคำหมื่นเองนะคะออนทัวร์ในหมู่บ้านก็จะมีแค่ยืนให้บริการลอดท้องช้างรดน้ำมนต์บ้านนะคะแล้วก็เดินกินกล้วยกินข้าวเหนียวนะคะถ้ามีหมู่บ้านไหนมีกล้วยมีข้าวเหนียวนะคะ สำหรับคำหมื่นก็จะมีหน้าที่ทำแค่นี้นะคะไม่ได้ทำหนักอะไรเลยนะคะสำหรับคำหมื่น
สาธุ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 แล้วจะพอประกำแม่ประกำกระไดมาอยู่มากินในดงในลานกินบ่เว้นเส้นบ่ลืมได้ลูกหลานหาอยู่หากินหาเงินหาต้องให้โศกๆมันหมานลำลำรวยๆเด้อบัดนี้มาคุณแม่หนูกินบุญวัดกระไดมาอยู่มากินน้ำเพิ่นน้ำมันกินบ่เว้นเส้นบ่ลืมได้หาหมู่ใดก็ไปพอแต่กลุ่มเงินกลุ่มทองได้บัดนี้ สุขมันสุขมันลำรวย
ครับนี่ก็จะเป็นการ
ผงผ้าข้าว
ภาษาภาคกลางผมก็พูดไม่ถูกนะครับผมแต่ว่า ภาษาบ้านเราเขาจะเรียกว่า
ผงผ้าขาว
ปงข้าวเอาไว้ให้ ไม่พระครูประกรรมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ก็ถือเป็นความเชื่อของชาวช้างของเรานะครับผมก่อนที่เราจะ ทานข้าวนะครับผม ก่อนที่เราจะทานข้าวเช้านะครับ หลังจากเที่ยงนี้ก็ไม่ได้เส้นไหว้แล้วนะครับก็จะเส้นแค่ ก่อนเที่ยงนะครับ วันนี้ได้อะไรกับข้าวบ้างนะครับ ผักลมไม้เหมือนเดิมครับ อันนี้ตอนนี้ก็ ส้มตำมาก่อนเลยอาหารหลักของ
ตำกุ้งน้ำลายไหล
อีสานนะครับตำอะไรนะ ตำกุ้ง
ตำทะเล ตำป่าอยู่ในป่า
วันนี้ก็ ต้ม ปลานิลนะครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณ คุณแม่ FC ที่ผู้ใจบุญนะครับผมขอบพระคุณคุณพี่กิ่งฟ้านะครับ ที่ท่านได้ส่งคะแนน มาเป็นค่ากับข้าวให้กับทีมงานพังคำหมื่นในวันนี้นะครับผมขอกราบขอบพระคุณคุณพี่กิ่งฟ้ามากๆนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนนะครับผมทุกๆท่านทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คำหมื่นก็ยืนรอนะครับผมที่จะกินต้นกล้วยนะครับเพราะเราทานข้าวเสร็จก่อนเราจะตัดต้นกล้วยมาให้นะครับ เพราะตอนนี้เรามาถึงที่พักเราก็ยัง ไม่ได้ทำอะไรก็คือกับข้าวมาเสร็จก่อนเราก็ต้อง กินก่อนนะครับผม ส่วนต้นกล้วยเราก็มีนะครับผมต้นกล้วยนู่นนะครับ ป่ากล้วยอยู่ข้างหลังนู่นนะครับผม ต้นกล้วยอยู่ฝั่งนั้นนะครับผมเยอะอยู่นะครับผมเราก็จะตัดมาให้ ร่มไม้ร่มเงาของคำหมื่นนี่ก็ดีมากนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะร้อนนะครับ ไงคำหมื่น ให้พักสักหน่อยก่อนนะครับผมเพราะว่าเข้าไปในหมู่บ้านวันนี้ ค่อนข้างที่จะได้กินข้าวเหนียวเยอะอยู่นะครับผมก็ ให้ยืนพักสักนิดนึงก่อนนะครับผมคง ไม่ทันหิวมั้งคำหมื่นเนาะ รอได้ครับผมรอได้ รอกินต้นกล้วยได้นะครับ ต้นไม้ต้นเงาเย็นสบายนะครับ การทำงานวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีผู้คนอยู่บ้านนะครับเป็นได้กินข้าวเหนียวได้กินกล้วยเยอะอยู่นะครับผม ก็ดีกว่าเมื่อวานนะครับผม ไงครับเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม คำรามทำไมเหนื่อยไหม สู้ๆเด้อ อะไรอย่าบอกอะไรโอ้จมูกดูจมูกสกปรกมากเลยดู เล่นดินนะครับผมเล่นดินเอาดินขึ้นบนหลังนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ให้เรา ทานข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวเราไปตัดต้นกล้วยให้นะครับผม กุ้งนะครับผมวันนี้เป็นกุ้งด้วยโอ้นึกว่าจะไม่มี นะครับที่แท้กุ้งมาตามหลังนะครับ นึ่งกุ้ง กับ ต้มปลานิลแล้วก็ ส้มตำกุ้งนะครับแบบ บ้านนอกบ้านนอกลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผมไล่แมงวันหน่อยพี่กร พูดแล้วน้ำลายไหลน้ำลายไหล ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมที่รักและก็เมตตาครับผมวันนี้มื้อนี้ขอบพระคุณพี่กิ่งฟ้าครับผม ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณจากใจนะครับผม วันนี้อาหารอร่อยอร่อยเลยนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับผมทุกท่านทุกคน อันนี้คือข้าวเช้าตอน
ข้าวเช้า
5 โมงเช้านะครับผมข้าวเช้าตอน5 โมงเช้า เราพักตอน10 โมงนะครับผมพักตอน10 โมงแต่เราก็ จะได้ ทำอะไรเสร็จก่อนทำกับข้าวซักเสื้อผ้าอะไรต่างๆเสร็จก็ 11 นาฬิกานะครับ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงด้วยกันเลย
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเวลาเดียวกันนะครับ เป็นยังไงบ้างอาจารย์วันนี้
ไม่ค่อยคือครับ ไม่ค่อยจวด
ไม่ค่อยจวดไม่ค่อยหมัน
ไม่ค่อย
แต่ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆ
ไม่สู้ไม่ถอยนะครับผมไม่สู้ไม่ถอย วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้ แต่ก็ดีกว่าเมื่อเช้าดีกว่าเมื่อวานอยู่เนาะ เมื่อวานตอนเช้านี้เงียบมากเลยนะครับ
แมงวันแมงวัน
ฝั่งนั้นทำอะไรอีกตำสุมิบ่
ทำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อ๋อทำน้ำจิ้มกุ้ง
กินรอเลยกินรอเลยพี่
เอาตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งข้างล่างนี่ โอ้อร่อยอร่อยเลยครับผม มาเด้อครับมาเด้อทุกท่านทุกคนนะครับ เอาผักเข้ากลาง ให้คนที่ชอบกินผักนะครับ มาครับมาครับผมทุกท่านทุกคน ทานข้าวด้วยกันนะครับ ผมขอบคุณมากๆทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณจากใจเลย สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แซ่บๆครับ